ขาวสดชนกับแดงงามอัศวินเพลงสังหาร ขาวสดชนกับแดงงามอัศวินเพลงสังหาร ครับ ขาวก็อยู่ไกลๆ ไปนะครับ ขาวคือขาวสดครับ ของนายสัน ของนายสันติ พัทลุงนะครับ ส่วนขวามือเป็นแดงนะครับ แดงงามอัศวินเพลงสังหารครับ แดงงามอัศวินเพลงสังหารของน้องสมัย บ้านเรียงอ่อง จังหวัดตรังครับ ของทีมงานนายหัวเป้นะครับ คลังแห่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอทุ่งสง ร้านจินตนาพร ร้านจินตนาพรอยู่ทางเข้าตลาดสดทุ่งสง ที่นี่มีเสื้อผ้าสำเร็จรูปมากมายทีเดียว ขายปลีกขายส่งนะครับ ติดต่อโกยงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 411 593 075 411 593 อย่าลืมนะครับ ต้องการเสื้อผ้าสำเร็จรูป จะมากหรือน้อยไปที่ร้านจินตนาพรทุ่งสง ท่านที่ต้องการจะปลูกหญ้าให้วัวชนของท่านกินนะครับ อย่าลืมนะครับ โกเลียกพันธุ์หญ้านะครับ โกเลียกพันธุ์หญ้าอยู่ที่ถนนเอเชียนะครับ สี่แยกโพธิ์ทอง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนะครับ โทรศัพท์หมายเลข 086 287 8078 นะครับ 086 287 8078 นะครับ โกเลียกพันธุ์หญ้า จำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้าทุกชนิดครับ รับใช้พี่น้องชาววัวชนมาแล้วนานนับ 10 ปี ผ้าพันขนของวัวชนตราซูเปอร์แชมเปี้ยน ของบริษัท 3M ประเทศไทยจำกัด กาวเหนียวผ้าไม่เปื่อยครับ วัวชนครั้งใดอย่าลืมนึกถึงผ้าพันขนของวัวชนตราซูเปอร์แชมเปี้ยน ร้านพนมวังแซทเทลไลท์ บริการติดตั้งจานดาวเทียม กล้องวงจรปิดทุกระบบ สำหรับที่พักอาศัย โรงแรม รีสอร์ท และส่วนราชการ ติดต่อที่หมายเลข 084 059 3435 โทรศัพท์ 084 059 3435 ร้านพนมวังแซทเทลไลท์ ทางเข้า อบต. พนมวัง ร้านอนันตชัยเคมีภัณฑ์ อยู่ที่สามแยกป่ายาง กิโลเมตรที่ 5 ทางไปขนส่งจังหวัดพัทลุง ร้านอนันตชัยเคมีภัณฑ์ จำหน่ายปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้า อาหารสัตว์ เมล็ดพันธุ์ผัก อุปกรณ์ไฟฟ้า ประปา ก่อสร้าง แก๊ส สินค้าเบ็ดเตล็ด นอกจากนั้นยังจำหน่ายอาหารเสริม CP 989 ดำเนินงานโดยคุณชยะ มาชู นี่ กดไป ขัดเข้าเลยก็ทุ่มน้ำหนักลงไปที่หัวเพื่อนครับ
แดงโจมาเข้าเลย
นี่ไอ้ขาวเองก็สู้ ขาวก็สู้ นี่ ไอ้แดงก็โตต่อไปนี่พาไปพาไป สถานการณ์ในสนามสูสีมากนะครับ
สู้มาเลยนะครับ
ขาวนี้สู้เต็มเกียร์เลยนะครับ ขาวสู้เต็มเกียร์เลยครับสู้เต็มเกียร์เลย ไอ้แดงก็โต แก้เวียนหนักวิ่งไงก้าววิ่งนำหน้าไปแล้วตอนนี้ครับ กัดเข้าเลยกดลงไปควายเข้า จากยันตาก้าวบอลนี่วัวร้อยครับ ก้าวนำหน้าไปแล้วตอนนี้ครับ
นำช่องกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
รูปร่างก็ไม่ได้เทียบเปรียบความล่อเล่าก็ไม่เทียบเปรียบควายเข้าครับ ข้าวพัทลุงแดงตรังนะครับ นี่ บ้านพี่เมืองนอง
ว่าเลยนะครับ
พันเลย6 นาทีอาจารย์ครับ6 นาทีครับ
ผ่าน6 นาทีนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ละนาทีถูกป้าถูกแต่งถูกเล่นหน้าเล่นข้างกัน นักเหนื่อยหมางนะครับงัวต้องแรงดีจริงๆ
นี่ประยศ โดนกลางโดนกลางพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นแล้ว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 
ได้หน่อยเดียวนะครับ
ตัวเป็นร่องนะครับก่อนว่าง แต่พอจนแล้วครับ พอจนแล้วมันสู้กับมันอยู่ล่ออยู่ดีกันครับ เปลี่ยนไปแทงกับไปครับ กับไปนะครับ ควรยอมแล้วนะครับแต่คนเกตยังไม่ยอม ข้าวนะครับข้าว ครับ ข้าวสดครับ ข้าวสดนายสันติพัทลุงเป็นควายชนะนะครับข้าวสด นายสันติพัทลุงเป็นควายชนะครับ